ขอ2นิ้วให้10คะแนนไปเลย10คะแนนไป10คะแนนเต็มเย้ ครูแอนนี่สวัสดีค่ะวันนี้ INVERTION ก็มานะคะมาดูกันว่าถ้าแต่ละคนจะได้คะแนนเท่าไหร่มาดูพี่เอมี่ก่อนนะคะ ถ้าเกือบสมบูรณ์แน่ ขอให้5คะแนนละกันเดี๋ยวมาดูว่าเต็ม10ทำยังไงพี่เอมี่เก็บคอมองขายืดขาตึงสุดเลยปึ๊บเกร็งหน้าท้องเก็บก้นนะคะคอยืดยาวหมุนศีรษะนิดนึงเปิดมือให้ครูลอยไว้นะคะดีงอศอกเล็กน้อยเปิดหมุนหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวยิ้มขอ2นิ้วให้10คะแนนไปเลยมาดูพี่หมวย ทำไมคุณหมวยทำท่าได้แบบติดลบมากเลยนะคะเอามาดูกันว่าจะแก้ไขยังไงเอาคอเก็บคอก่อนนะคะเอามือจับผ้าก่อนยืดขายาวสองขาเลยดีมากนะคะเก็บค้างไว้แล้วเอามือนะคะกอดอก กอดอกไว้ก่อนเลยค่ะดีนะคะมาดูว่าผ้ามันเตี้ยนะคะโอเค งั้นเราก็ขอให้เอาวางที่ท้ายทอยแล้วเอามือเปิดยาวๆไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขยับตัวนิดนึงโอเค หลังตรงคอยืดยาวนะคะแบบนี้ให้ท้ายทอยวางนะคะที่พื้นอย่าให้ศีรษะวางทิ่มที่พื้นนะคะหรือเอามือลองวางใต้ท้ายทอยสิคะประสานท้ายทอยแล้วยกตัวขึ้นตึ้ง เป็น6สูงเลยเอาไปเลย10คะแนนไปทางนู้นเลยค่ะ พักก่อนได้นะคะสองคนเอามาดูพี่ปีใหม่สิ โอ้ถ้าเกือบสมบูรณ์นะคะดูนะคะมาดูกันว่า10คะแนนจะให้ยังไงอันนี้ครูให้8เลยนะอีกนิดเดียวเองเก็บข้าง เอาขานะคะยืดให้สุดก่อนด้านนี้สวยแล้วนะคะด้านขวาสวยแล้วมาดูด้านข้างแบบนี้ เอามือประสานท้ายทอยสิคะ เพราะว่าถ้าค่อนข้างจะเกือบศีรษะค่อนข้างจะใกล้แล้วนะคะเอาลองวางนะไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นวางแบบ half ค่ะ half เอามือประสานแบบ half นะคะแล้วยืดตัวยาวคอบ่าไหล่นะคะมองตรง หลังนะคะเก็บเกร็งหน้าท้องเยอะๆโอเคปลายเท้า point แทบจะทิ่มลงพื้นสวยมากค่ะค้างไว้1 2 3 4เอาไปเลย10คะแนนเต็มเย้ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย